สวัสดีครับ พบกับ Ironjames Channel ครับ วันนี้เราเปลี่ยนผ้ามุ้งกันแมวครับผม ก็อันนี้เป็นสภาพของผ้ามุ้งไฟเบอร์กลาสของเดิมของลูกค้านะครับ ที่ เจ้า น้องเหมียวเหมียว จัดการกันซะ เละทีเดียวเชียวเลยนะครับ ผมก็ ตัวนี้นี่หลุดออก ไปได้1ตัวนะครับ แต่เจ้าของบ้านตามเจอก็โทรตามช่างเจมส์ลูกค้าเดิม จัดการให้ นะครับ คือสภาพที่เป็นผ้ามุ้งไฟเบอร์กลาสนะครับผมนะครับ มันก็เหนียวอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ทนเล็บแมวนะครับผมแมวพวกนี้เขาจะชอบข่วน ชอบตะกุยชอบเกาะนะครับผม ทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ เป็นผ้ามุ้ง สำหรับแมวนะครับ ก็ นี่นะครับ น้องเหมียวของลูกค้าก็มีอยู่ 3-4 ตัวนะครับ ตัวอ้วนๆพรีเลยนะครับ ก็ถอดมาจากหน้าต่าง2ชุดนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนกันนะครับใส่เป็นผ้ามุ้งสำหรับ น้องแมวนะครับผมใช้กันยาวๆครับตามสูตรของช่างเจมเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ใส่แล้วปุ๊บก็ใส่ตัวล็อก ตัวนี้ ตัวเกี่ยวตัวนี้ช่วยนะครับผม ป้องกันหลุดออกจากนอกบ้านอ๋อหอยยิ้มแฉ่งเลยนะตัวนี่ นะครับน่ารักเชียวนะครับแมวเปอร์เซีย ตัวนี้ก็เป็นผ้ามุ้งนะครับผมเป็นผ้ามุ้ง ไนลอนไฟเบอร์นะครับผมที่เราจะมาเปลี่ยนกับผ้ามุ้งเดิมนะครับผมก็หนา ทีนี้เราก็ตัดให้มันได้ขนาด ก็เป็นยาง เดิมนะครับ ก็ ยัดเข้าไปแล้วก็ใช้ค้อนยางเขาตีเข้าไปเลยนะครับผม นะครับแต่มันจะแข็งๆหน่อยนะครับ ต้องค่อยๆทำ ทีนี้ พอเราตีเสร็จแล้วกรีดผ้ามุ้งเสร็จก็นี่ครับกาวร้อนเขาซัดเลยครับผม กาวร้อนเขาหยอดเลยนะครับ เนี่ยเพื่อความชัวร์ครับยังไงก็ไม่หลุดนะครับผมกาวร้อนนี่ถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยใส่เยอะๆเลยครับอย่าเสียดายครับ20 บาทเอง นี่ครับของใหม่กับของเก่า แตกต่างกันลิบลิ่วเลยนะ ครับ ไปลองกัน ตัวนี้ลองกันแล้วนะครับผม ให้น้องเหมียวขึ้นเลยครับผมเจ้าของอุ้มให้ลองเลย นี่ครับขึ้นเกี่ยวเนี่ยขึ้นเกาะเลยครับไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดจริงๆไม่ขาดด้วยเห็นไหมครับ นี่ ครับดูกรงเล็บนะครับเห็นมันแหว่งไหมครับเดี๋ยวผ้ามุ้งมันจะคืนตัวเองเหมือนเดิมมันจะไม่ขาดนะครับเห็นไหม นี่ครับแข็งแรงมาก นี่ก็ใส่ตัวล็อกเข้าไปช่วยเพราะว่าของเดิมมันเป็นแม่เหล็กนะครับผม แมวเปิดได้แล้วก็เปิดหน้าต่างบานกระทุ้งได้โอ้ฉลาดมากเก่งจริงๆอันนี้ตัวนี้ก็อัดกาวให้ทั้งหมดแล้วนะครับผมก็แน่นหนามากๆครับ ตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผม เนี่ยเปิดรับลมรับระบายอากาศได้สบายเลยครับเพราะว่าน้องเหมียวก็ต้องใช้อากาศช่วยนะครับพัดลมก็ใส่ไม่ได้เจ้าของเปิดพัดลมให้กัดพัดลมเละหมดนะครับผม ซนมาก ตอนนี้ก็ล็อกกันไปนะครับหมดหนทางที่จะเที่ยวกันแล้วนะจ๊ะ นี่นะครับไหนดูหน้าหน่อยสินี่ โอเคครับผม นี่นะครับผ้ามุ้งกันแมวนะครับผมตามสูตรของช่างเจมส์ สุดยอดครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ่ายเองรีบ ติดตั้งรีบทำงานนะครับผมก็สำหรับลูกค้าที่มีความสนใจหรือสงสัยนะครับก็ทักแชท โทรมาถามหรือแอด ID Line มาก็ได้นะครับผมหรือโทรมาหาช่างเจมส์ก็ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาและให้บริการนะครับผม ก็ตอนนี้ช่างเจมส์ก็อยู่เชียงใหม่นะครับผมปรึกษาแล้วเรียกใช้บริการทีมงานช่างเจมส์ได้นะครับผม สำหรับน้องแมวน้องหมานะครับเอาอยู่นะครับผ้ามุ้งตอนนี้โอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ